สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องสองผู้ยิ่งใหญ่นะครับ2+1แล้วกัน คือสองคนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ในฝ่ายเสื้อแดง คือนปชนะครับในอดีตนะพูดถึงในอดีต และคนหนึ่งก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในฝ่ายเสื้อเหลือง นะครับ ก็คือ นี่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ติดตามท่านนะท่านเป็น พันธมิตรหรือท่านเป็นกปสไม่รู้นะครับก็คือคุณณัฐวุฒิ คุณ จตุพรแล้วก็คุณ ทนายนกเขานะครับ ก็คือในรายการ ซึ่งคุณจตุพรร่วมกับทนายนกเขาจัดนะครับ ก็เป็นชื่อรายการว่า รายการชื่ออะไรนะ รายการชื่อ ประเทศไทยต้องมาก่อน นะครับเขาก็จะมีเป็นตอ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 นก็จะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ กันไปเรื่อย ก็เหมือนเป็นเหมือนกับรายการโทรทัศน์นะครับเป็นเหมือนกับรายการทีวีแหละก็มีพูดทุกวันก็คล้ายๆที่คุณสนธิทำรายการสนธิทอล์กนะครับ ตอนนี้ก็มี ผู้เป็นวิทยากรสองคนก็คือทนายนกเขากับคุณจตุพรแล้วก็มีพิธีกรผู้หญิงคอยถามคำถาม คนนั้นก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรมากมายก็เป็นหญิงคำถามเท่านั้นเอง นะครับก็คือทนายนกเขาก็พูดถึงคุณณัฐวุฒิว่าบัดซบที่สุด ชาติกำเนิดเป็นทาส เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าพูดอะไรบ้างแต่คุณณัฐวุฒิก็มาโพสต์ในเพจ Facebook ของคุณณัฐวุฒิว่า พี่ตู่นั่งฟังอยู่ด้วย เล่าความเป็นผมให้มันฟังบ้างหรือเปล่า มันเคยผ่านความเป็นความตายกับพี่อย่างที่เราเคยยืนอยู่ด้วยกันไหม ถ้าพี่เห็นด้วยกับมันเอาตีนพี่เหยียบผมเลยอย่าให้คนอีกฝ่ายมันทำ นะครับนี่ก็เป็นเพจเป็นข้อความก็ซึ่งแรงมากๆเลย นะ มันเป็นคำถามจากคุณณัฐวุฒิถามถึงคุณจตุพร นะครับในการวิพากษ์วิจารณ์โจมตีคุณณัฐวุฒิคือโจมตีแรงมากเลย แล้วจริงๆแล้ว คุณจตุพรก็ออกมาพูดหลังจากคุณณัฐวุฒิ ลงเพจลงเฟซ ก็เหมือนกับว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยแล้วก็พูดเป็นเรื่องอื่นเบี่ยงประเด็นไปก็ไม่ได้พูดถึงคุณณัฐวุฒิ ไม่ได้พูดถึงการที่คุณทนายนกเขาไปด่าคุณณัฐวุฒิก็พูดไล่ยาวไปเรื่องอื่นๆนะครับ ก็เลย ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการที่ คอมเมนต์มาแบบนั้นจริงๆแล้วผมจะบอกให้คุณณัฐวุฒิไม่น่ามาคอมเมนต์หรอก จริงๆอยู่เฉยๆดีกว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราไป เดี๋ยววันนี้ผมก็คงจะเจอคุณณัฐวุฒิที่พิจิตร นะถ้ามีโอกาสก็จะบอกว่า เฉยๆเหอะนิ่งๆ แต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้คุยกับเขาหรือเปล่านะครับ คือการแสดงออกแบบนี้นะครับ โดยโจมตีแบบตรงๆอ่ะโดยไม่มีการปิดบังอำพรางอะไรทั้งสิ้นเลย มันเป็นบทวิพากษ์วิจารณ์ที่เหลื่อมซ้อนนะครับแล้วก็ยิ่งในกระบวนการด่าใครก็ได้ ก็ยิ่งรู้ดีว่าคุณณัฐวุฒิน่ะ ยากที่จะอยู่นิ่งโดยสงบก็เป็นการแบบเฮ้ย ต้องดึงให้ณัฐวุฒิออกมาเว้ย ต้องให้มาล่อ มาเว้ย มาดูสิก็ใจ ก็เป็นกุศโลบายของทนายนกเขานะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่พูดหรอกนะครับปรากฏว่าคุณณัฐวุฒิก็ไปเข้าทางของเขา นะครับ ความจริงก็คือความสัมพันธ์แนบแน่นของคุณจตุพรกับคุณณัฐวุฒิเนี่ยมันไม่ได้แนบแน่นจริงๆแล้ว ในการทำงานการเมืองในการเป็นนปช.ครั้งที่แล้วมันก็มีแผล คล้ายๆว่าต่อสู้มาด้วยกันแล้วคุณจตุพรเป็นประธานนปช.คุณณัฐวุฒิเป็นเลขาแต่คนที่ได้เป็นรัฐมนตรีกลับเป็นณัฐวุฒิไม่ใช่เป็นจตุพร แค่นี้ก็แย่แล้ว แค่นี้ก็มองหน้ากันไม่ติดแล้ว นะครับ ยิ่งคุณณัฐวุฒิมีคำถามต่อคุณจตุพร ก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับพี่น้องเคยร่วมเป็นร่วมตาย ถามถึงความ รับผิดในทางความคิด ว่าทนายนกเขาทำกับน้องแบบนี้ พี่ยอมได้ยังไงนะครับจริงๆครับ พี่เขาก็ยอมอยู่แล้วอะเผลอๆพี่เขาอะ ไม่เสริมก็บุญหัวแล้วเขาจะเฉยๆนิ่งๆนะครับแล้วก็หลายคนก็ต้องการให้ มีมวยอีกคู่หนึ่งคือคุณสนธิกับคุณชูวิทย์เป็นมวยคู่เอกไปแล้วก็อยากจะให้มีมวยคู่ก่อนคู่เอกก็คือคุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรแต่ก็ไม่มีสักที ไม่มีสักทีแต่วันหนึ่งอ่ะผมว่าใกล้เลือกตั้งมันอาจจะระเบิดแน่ คือถ้าเกิดสองคนนี้ออกมาโจมตีกันออกมา ต่อต้านกันออกมาสาวไส้ให้กากินเมื่อไหร่ คนก็จะได้รู้ถึงเบื้องหลังของนปช.จริงๆเหมือนกับตอนนี้คนได้รู้แล้ว ว่า เบื้องหลังของพรรคภูมิใจไทยคนได้รู้แล้ว ระหว่างคุณชูวิทย์กับคุณสนธิ ยิ่งออกมาพูดคนก็ตาสว่างขึ้นแต่ไม่รู้ใครผิดใครถูกไม่รู้ใครโกหก ไม่รู้แต่มันก็ได้ข้อมูลความรู้อีก แบบหนึ่ง ตอนนี้ก็มีคนก็อยากให้คุณจตุพรกับคุณณัฐวุฒิลุยกันนะครับ ทนายนกเขาคือใครที่ผมไม่รู้จักแล้วนะก็เพิ่งมารู้จักตอนนี้ครับที่มาประกบคู่ กับ คุณจตุพรนะซึ่งจริงๆไม่ควรจะมาประกบคู่กันได้เลย นะเขาชื่อว่านิติธรล้ำเหลือครับ เขา เอาคำพูดของเขาก่อน นะครับเขาก็พูดถึงคุณณัฐวุฒิ ว่า เป็นสุนัขจิ้งจอกพูดได้นะครับ แล้วว่าตนไม่รู้ว่ากระทบกระเทือนจริงหรือเปล่า หรือถือโอกาสทำงานการเมืองอย่างไรก็ตามขณะที่พูด ตนนั่งหน้าตรงไม่หันซ้ายหันขวาและพูดในรายการสดไม่มีการเตรียมกันมาก่อนอีกอย่างเป้าหมายรายการประเทศมาก่อนเพื่อต้องการฟื้นกำลังประชาชนให้อยู่บนผลประโยชน์ของประเทศชาติ ประชาชนเป็นที่ตั้งดังนั้นการพูดของตนจึงพูดถึงทุกฝ่ายไม่ยกเว้นกลุ่มใดและใครบางคนนะครับ สิ่งสำคัญคือสำหรับการพูดถึงนายณัฐวุฒิเน้นไปตรงที่ได้ศรัทธาหรือมีศักดิ์ศรีที่ประชาชนมอบให้ในฐานะนักสู้ประชาชนหรือไม่ ต้องการดำรงอยู่กับคนของประชาชนหรือไม่ซึ่งณัฐวุฒิสามารถตอบตรงๆได้เหมือนคนตอบกัน ผมก็เป็นคนนะ ณัฐวุฒิใสยเกื้อวิธีตอบต้องตอบแบบคนที่ตอบกันแต่สิ่งที่ผมเห็นนั้น ผมเพิ่งรู้ว่าสุนัขจิ้งจอกพูดได้ ถ้าตอบผมแบบคนแล้วเรื่องนี้จะไม่มีชื่อจตุพรเด็ดขาด ผมเสียใจอยู่ขณะนี้บนพื้นฐานประเทศไม่น่าสูญเสียแกนนำภาคประชาชน นายนิติกรย้ำว่ามีคนเข้าคิวยาวเหยียดต้องการไปรับใช้ทักษิณชินวัตรในแถวนั้นเป็นใครก็ได้แต่ไม่ควรเป็นแกนนำภาคประชาชนที่ได้รับความเสียสละจากประชาชนสูงสุด คนที่เป็นแบบนี้มีแต่แม่ทัพนายกองขุนศึกเท่านั้นถึงจะมีคนยอมตายต่อหน้านอกนั้นคือแกนนำประชาชนนะครับ พอไหมครับศักดิ์และเกียรติของประชาชนแค่นี้พอหรือไม่ทำไมมีเกียรติและศักดิ์ศรีที่ใหญ่กว่าตรงนี้ที่ผมพูดคือตรงนี้อย่าเอาเรื่องของผมไปตีกระทบกระแทกจตุพร ผมอ่านข้อความคุณแล้วฟังรู้สึกว่าคุณมีจิตสำนึกที่ดีงามอีกทั้งเห็นว่าสิ่งที่นายณัฐวุฒิพูดได้เล่าให้มันฟังหรือเปล่าว่าคนที่ยืนเผชิญความตายข้างนายจตุพรคือตัวเขา ซึ่งแสดงว่านายณัฐวุฒิซึมซับบรรยากาศที่ตนพูดมาตลอดยิ่งชัดเจนประโยคเหล่านี้ไม่มีชื่อทักษิณชินวัตรดังนั้นยังพอมีจิตสำนึกอยู่บ้างส่วนพฤติกรรมต่อไปจะเป็นใดก็แล้ว แต่เขา นะครับ อ่ะ ฟังดูแล้วก็งงๆนะครับก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ก็เป็นคนที่ จริงก็ไม่รู้เรื่องนะ ฟังแล้วไม่รู้เรื่องสรุปว่า ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทนายนกเขาก็ไปด่าคุณณัฐวุฒิ ไปด่า ไปกล่าวหาเขาแล้วก็บอกว่า ต้องการ คือไม่อยากเห็นคุณณัฐวุฒิเป็นแบบนี้แหละตรงนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าไปสอใส่เกือกอะไรเขานะครับคือต่างคนก็ต่างทำงานการเมืองกันไปใช่ไหม คุณณัฐวุฒิก็ทำงานการเมืองของเขาไปเขาก็เป็นประธานเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรครอบครัวเพื่อไทยเขาก็มีหน้าที่ปราศัยหาเสียง ให้กับพรรคก็เขาก็ทำงานของเขาไป แล้ว คุณทนายนกเขาก็ทำงานของตัวเองไปในรายการของตัวเองก็วิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ไป ครับก็เหมือนกับคุณจตุพรก็ต่างคนก็ต่างทำงานนะครับ อย่ามาพูดอย่ามาว่าเลยว่าใครนี่เจ๋งกว่าใครใครมีอุดมการณ์มากกว่าใคร ใครที่ ทำงานให้กับชาติให้กับแผ่นดินมากกว่าใครนะครับพี่น้องประชาชนเขาจะรู้ ไม่ต้องไปคุยโม้โอ้อวดแล้วก็ต่างคนก็ต่างทำงานในหน้าที่ของแต่ละคนในอาชีพของแต่ละคนอย่างผมก็เช่นกัน ผมก็มีหน้าที่ทำงานในช่องของผมช่องกริชโพสต์ชาแนล และการวิพากษ์วิจารณ์แต่ละคนแต่ละคนผมก็วิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมของผม ก็ทำหน้าที่สื่อครับ ก็เหมือนกับหลายๆสื่อเขาทำกันไม่ว่าจะช่อง Voice TV เขาก็ทำหน้าที่สื่อของเขาเขาก็เชียร์คุณทักษิณเชียร์คุณยิ่งลักษณ์ของเขา ช่องท็อปนิวเขาก็เชียร์คุณประยุทธ์ ก็ช่องของเขา มันก็แล้วแต่ ช่องของตัวเอง ช่องของทนายนกเขาคุณจตุพร ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปส่วนคุณณัฐวุฒิเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปตราบใดก็ตามที่ไม่มีใครทำผิดกฎหมาย ไม่มีใครปั้นน้ำเป็นตัวไม่มีใคร fake news คนนั้นไม่มีความผิดหรอกครับประชาชนเขาจะเป็นคนตัดสินเอง นะครับผมฟังดูแล้วผมว่างงๆนะครับก็อ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนะมันเป็นเหมือนกับบทกวีนะครับ <laughs> มันไม่ใช่บทความผมคงจะความรู้ คงจะไม่ถึงนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับขอบคุณ แล้วก็ เมื่อกี้ขายน้ำหอมไปแล้วนะครับตอนนี้ขายกระถางมั่งนี่คือกระถางแคนตัสนะครับกระถาง handmade ซึ่งเป็นคนบ้านๆทำนะครับขายในราคาใบละ190 บาทเอาไว้ใส่ต้นแคนตัสต้นกุหลาบหินต้นไม้เล็กๆนะครับได้เลยและตอนนี้ก็โปรโมชั่น ใบละ190เซตหนึ่งมี3ใบ ขาย490 บาทเองค่าส่งฟรี นะครับ ค่าส่งฟรี ครับแล้วก็เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับก็จะมีสินค้าหลากหลายมีกล้วยตากบางกระทุ่มมีน้ำหอมมีลิปสติก มียาหมองน้ำเทวดา แล้วก็มีหมวกกิจโพสต์ชาแนลเข้าไปดูครับสำหรับผู้ที่จะ บูชาพระนางพญาสยามไปห้อยคอก็199 บาท หรือจะร่วมกันสร้างฉัตร คุมพ่อปู่แม่ย่า ก็ทำบุญมาได้นะครับ20 30 50 100 200ถ้าทำบุญ1,000ก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานให้ แล้วก็ เข้าไปสนับสนุนช่องใหม่ของผมด้วยนะครับช่องปรัชญาของกิจ Channel นะครับ เข้าไปช่วยกดติดตามให้ผมนะครับแล้วก็ เมื่อเข้าไปดูช่อง YouTube กิจพแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆนะครับแล้วก็โอนเงินสนับสนุนช่องในบัญชีไทยพาณิชย์เลขบัญชีเดี๋ยวจะขึ้นที่จอ ครับวันนี้ก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้